ครับผมวันนี้นะครับน่าจะเป็นบ้านสวนที่ใครหลายๆคนใฝ่ฝันนะครับวันนี้อยู่ที่หน้างานนะครับอำเภอพิมายนะครับมาต่อเติมทำโรงรถให้ลูกค้านะครับพอดีบรรยากาศช่วงเย็นน่ะมันดีมากเลยนะครับแล้วก็คงคิดว่าเป็นความฝันของใครหลายๆคนที่ plan อยากจะมีบ้านสวนนะครับแล้วก็ข้างบ้านเป็นสระน้ำ ถัดจากไปนั้นก็ จะเป็นสวน ผลไม้นะครับนี่มาดูบ้านหลังนี้ครับ พอตกเย็นโอ้บรรยากาศมันดีมากเลยนี่อยู่ในช่วงการงานการต่อเติมนะครับก็อาจจะของอาจจะแน่นนิดนึงนะครับเป็นช่วงงานการต่อเติม นี่ครับบรรยากาศดูครับผมนี่ นี่ออกมาฝั่งนี้ก็จะเป็นสระน้ำครับแล้วมองเห็นพระอาทิตย์ตกดินฝั่งนู้นนะ สวยมากๆเลยนะฮะนี่ตรงนี้เป็นจุดนั่งกินข้าวชมวิวตอนเย็นนะครับ อ่าเดี๋ยวจะต่อ นะครับเติมออกมาฝั่งนี้อีกนะครับนี่ล้อมรอบด้วยสวนผลไม้นะครับ ต้นมะพร้าวครับผม แล้วก็ต้นฝรั่งหลักๆที่นี่แล้วก็มีต้นกล้วย หนาแน่นมากนะครับ นี่ครับพระอาทิตย์ก็จะตกตรงนี้นะครับก็จะนั่งดูพระอาทิตย์ตรงนี้ นะครับที่ลูกค้าทำเป็นประจำนะครับ ปลูก เริ่มปลูกมาประมาณเกือบ สี่ห้า ปีแล้วครับซึ่งให้ผลผลิตหมดทั้งฝรั่งกิมจูต่างๆนะฮะ อ่านี่ครับบรรยากาศบ้านสวนนะครับ เป็นบ้านโซล่าเซลล์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะนะครับใช้โซล่าเซลล์ทั้งหมดเลยนะฮะ ข้างในนี้ก็จะใช้ตู้เย็นพัดลมหลอดไฟนะครับผ้าหม้อหุงข้าวกาต้มร้อนนะครับห้องครัวอยู่นู้นนะครับตู้เย็นอยู่นู้นครับผมนู่นอยู่ในครัวนะ นะครับ อ่าเดี๋ยวพาไปดูรอบๆกันนะครับ บ้านสวนครับบ้านสวนนะฮะ เป็นเชิง จะว่าโคกหนองนาก็พูดได้นะครับ <laughs> แล้วแต่นะครับ เนี่ยหลักๆก็มีสระน้ำมีบ้านสวนนะครับแล้วก็มีผลไม้รอบๆไม่รู้ว่าเรียกอะไรนะครับแล้วแต่เราจะเรียกแล้วกันนะแต่ผมเนี่ยชอบเรียกบ้านสวนนะฮะเพราะมันมีสวนอยู่ง่ายๆนั่นเองนะฮะฝั่งนี้เป็นคอกวัวครับอนาคตก็อาจจะเป็นฟาร์มวัวเล็กๆนะฮะนี่ นี่ครับฝรั่งกิมจูนะครับ ฝั่งนี้ ก็ช่วงนี้พี่เขาไม่ค่อยได้ห่อนะครับเพราะว่าไม่ค่อยได้อยู่บ้านนะครับนี่ นู่นสวนถึงนู่นเลยนู่นต้น ต้น กล้วยฝั่งนู้นเลยครับผมนี่แล้วก็ วัวตอนนี้เห็นอยู่สามตัวนะครับ นู่นนะครับน้องวัวกินหญ้าอยู่ฝั่งนู้นปล่อยนะครับแล้วก็ทำลวดนะครับไฟฟ้าไว้นะ น้องเขาก็อยู่รอบๆนั้น แล้วกล้วยนี่สุดยอดมากเลยครับผมเดี๋ยวไปดูกันนะฮะ มองมุมนี้ครับฝั่งนู้นก็ใช่นะฝั่งนู้นเป็นเล้าเลี้ยงเป็ดด้วยนะครับ นี่ครับอู้ปลา ปลา ตอนเย็นปลามากินอาหารครับ นี่ครับบรรยากาศที่ใครหลายๆคนตั้งใจที่จะทำนะฮะ นี่ครับโซนแผงโซล่าเซลล์นะ นี่ครับอันนี้สองแผงด้านบนนั้นหกแผงนะแยกระบบกัน มีกล้องวงจรปิดด้วยใช้ระบบโซล่าเซลล์ทั้งหมดเลยนะฮะ เขียวขจีครับ บรรยากาศดีๆโอ้ปลา กระท่อมฝั่งนู้นครับผม นี่ครับสวนกล้วยนะครับในอำเภอพิมายเนี่ยใครกำลังหากล้วยน้ำว้าอยู่นะครับ ที่รับซื้อกล้วยน้ำว้าเนี่ยท่านที่นี่ได้เลย เนี่ยอันนี้ไฟโซล่าเซลล์นี้ผมมาติดให้รอบที่แล้วนะครับ นี่ครับผม หูแบบผมมาเห็นนี่แบบเครือล้มแบบทิ้งก็ แล้วก็มา มาจองได้ครับนะฮะเพราะว่าพี่เขาบอกว่าไม่ได้ตัดส่งอะไรเนี่ยกล้วยครับนี่ กล้วยน้ำว้านะใครที่กำลังหาเลยนี่ นะมาคุยกันได้มาพูดคุยได้ครับผมนี่กล้วยรอบๆถึงนู่นเลยครับนี่ แล้วก็นี่ครับด้านบนอีกนู่นครับด้านบน นี่ครับกล้วยน้ำว้าทั้งนั้นเลยนะครับมาดูได้มาดูได้อำเภอพิมายนะ นะครับอยู่อำเภอพิมายครับ อาหารน้องวัวครับ รู้สึกว่าเจ้าของเขาจะมาแล้วนะเห็นน้องวัวเดินมาแบบนี้ครับผมโอเคครับผมเครื่องร้อนแล้วขอบคุณทุกการ